สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาวบ้านเอาลอตเตอรี่มาให้ลุงพลอีกเลขสวยมากจากกรณีที่หมอปลาพาลุงพลและป้าแตนชิมรสอาหารอีกทั้งให้ลุงพลปล่อยปลาช่อน3ตัวและหอยขม500บาทเพื่อให้ชีวิตพ้นจากความขมขื่นรวมทั้งจะให้กินน้ำตาลเพชรบุรีชีวิตจะได้หวานหวานหมอปลาได้นำน้ำตาลปึกของเมืองเพชรบุรีมาให้ป้าแตนลุงพลกินโดยระบุว่าชีวิตที่ขมขื่นจะได้หอมหวานพร้อมฝากเอากลับไปให้หมู่บ้านกกอกด้วยเพื่อชีวิตที่หวานจากนั้นหมอปลาได้ให้ลุงพลกับป้าแตนกัดน้ำตาลจากก้อนเดียวกันโดยระหว่างนั้นมีคนที่ทราบข่าวว่าลุงพลมาที่ร้านอาหารเป็นชาวเขาย้อยเดินทางนำสลากกินแบ่งรัฐบาลมาให้ลุงพล2ใบเป็นเลขทะเบียนรถหมายเลข503027และ070527และมอบพระศิวลีเถระเมตตามหานิยมให้แก่ลุงพลระบุว่าตนทราบข่าวจึงเดินทางมาเนื่องจากก่อนหน้านี้ตนถูกเลขจากเลขของป้าแตนลุงพลเป็นเลขทะเบียนรถของลุงพลทำให้ตั้งใจมามอบโชคให้กับลุงพลบ้างหวังว่าจะถูกอีกครั้งรวมทั้งขอให้กำลังใจลุงพลกับป้าแตนสู้ๆกับปัญหาที่เกิดขึ้นนอกจากนี้หมอปลายังได้พาลุงพลมาที่วัดหนองกาทองเพื่อกราบไหว้หลวงพ่อสุวรรณขีดรวมทั้งปล่อยปลาช่อน3ตัวและหอยขม8กิโลกรัมมูลค่า500บาทโดยจุดแรกที่มาถึงที่วิหารของวัดซึ่งประดิษฐานหลวงพ่อสุวรรณขีดเมื่อลงจากรถหมอปลาและลุงพลป้าแตนเดินไปที่วิหารระบุว่าที่มาวันนี้พามาเพราะวัดแห่งนี้ตนมานั่งสมาธิในวันที่17มิถุนายนก่อนที่จะไปบ้านกกอกในวันที่18มิถุนายนและตนเห็นภาพบางอย่างเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ซึ่งก็ตรงกับที่ตนไปสัมผัสที่หมู่บ้านกกอกส่วนลอตเตอรี่ที่มีคนมาให้ลุงพลนั้นก็คือหมายเลข503027และ070527นะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ